Oh my god 助けて助けてมึงท่าไหนก็200เหรอไอเวรไอ้ยังอีกเหรอ ว้ายตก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 โอ้ยโหมึงเหี้ยเกินมึงเหี้ยเกินกูไม่ได้อยู่ มา เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเอาใหม่ กูจะเอาใหม่อยู่อย่างนั้นแหละ โลกนี้ ขอเป็นสาวนินจาแบบผมยาวสลวยสวยเก๋ นี่ continue new game เอก take 2 action action นะ เรื่องราวของสาวน้อยนะคะที่ครอบครัวถูกปีศาจฆ่าแล้วก็พลัดหลงมาที่หลังโรงงานของเรา
とある村に角を生やした大男が現れました。
หลังโรงงานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ
村人は力持ちの大男を
มี สรรพสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานเองหรือว่าจะเป็นผู้ผีปีศาจ
まれびと呼び崇めました。しかし
น้องนินได้ดึงทำการหนีปีศาจร้ายมา
ついには鬼と呼ばれます。
ปีศาจร้ายนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกินดิฉันนะคะมากับเกม nioh 2 พร้อมกับ challenge ที่ว่าเท่าไหร่นะ3
不思議な刀を手に入れました。
เดือน 3 เดือนจบ DLC เหรอ 3,000 แต่ 8 เดือน 1,500 อันนี้ติ๊กเอาไว้เลยว่า 1,500 นะคะ
その刀で切りました。
แล้วก็ถ้าตาย 5,000 ตัวก็คือ mission fail ตาย 5,000 ตัวก็คือเลิกเล่น 5,000 ตัวเลยเหรอเหลือจะเชื่อ
鬼を殺した若者。
รอดปะนี่ ถ้าแบบไม่ new game เหรอ ว้า นี่พี่ปีศาจตาแดงนะคะที่น้องเล่าให้ฟังว่า เชียร์คนนี้แหละที่เป็นคนฆ่าแต่สุดท้ายแล้วแม่ของน้องเนี่ยก็ได้ช่วยน้องเอาไว้ เหมือนกำลังจะฆ่านะ แต่ว่าหยุดเวลาไว้นะคะแล้วก็หันไป มอบสิ่งนี้คือแบบว่าชอบลุคของแม่มากเลยอะคือตาสีชมพูถูกปะเราต้องเป็นสาวน้อยที่แข็งแกร่งจงได้ไม่เราจะต้องบิ้วให้สาวน้อยคนนี้แข็งแกร่งให้จงได้นะจริงใน DLC แม่เราเท่มากเล่นให้ถึงนะอันที่พ่อแม่คุยกันว้ายจริงปะ ได้เลยเกซี่โอ้แม่งน่ารักมากเลยอะแค่ preset ก็คือแบบ OP ไปแล้วปะ Oh my god ฉันว่าได้ลุคนี้ต้องมา ลุคนี้เลยแล้วทำไมปากดูแปลกๆอ่ะ พอฉันทำหน้าอันนี้มา ทำไมมันแปลกเอ้ยฉันต้องเซตเสียงปะ น่ารักแต่ตลก
強く生きるのです。
ฉันจะเติบโต น้องจะเติบใหญ่ไปเป็นคนที่แข็งแกร่งนะ กดเก็บของ แน่วิ่งครับ X วิ่ง เก็บของวิ่ง แล้วก็เลือกอาวุธนะคะ เลือกอาวุธเนี่ย เหมือนกับว่า อาบี้จะชอบ อาบี้ชอบอาวุธเร็วๆแต่ทีนี้ถ้าอาวุธเร็วๆเนี่ย อ่ะอันนี้เร็วปะวะแต่มันเพิ่ม stamina นี่ quick attack strong attack โอ้มีกดอันนี้ได้ด้วยนะคะ skill status ตีธรรมดาสี่เหลี่ยม ตีหนักสามเหลี่ยม เฮ้ย นะ lock on โอเค lock on นี่ เข้าใจได้ R3 ปกติเนี่ยฮะ แล้วก็การ์ด L1 หลบ X โอเค การ์ด L1 หลบ X เป็น แล้วก็
20 minutes later.
助けて助けてพูดจริงไม่ติงนางด้วยนะ เห็นหน้าใช่ไหมเห็นหน้าใช่ไหม ดูน้องเห็นน้องยังตกใจเลยอะ เรียบร้อยใส่ไปหนึ่งแมตช์ perfect combo โอ้ตายแล้วตายแล้ว และเราก็ หน้า <laughs> ล่าสุด อีน้องน่ากลัวกว่าอีปีศาจนี่อีกจ้า ฉันน่ารักจะตายโถย เอาอะไรไปน่ากลัวถามก่อน ชีวิตนี่มัน หลังจากที่ออกมาจากหลังโรงงานแล้วเนี่ย สาวน้อยก็ต้องไปตามหาคนที่ฆ่าแม่ของเขาแล้วค่ะ น่ารักจริงๆ If you use one during the mission you can quit mission mission เลยเหรอ แสดงว่าเลือกได้เหรอคะ ระหว่างอันนี้กับอันนี้เฮ้ยเราจะต้องไปช่วยเหลืออะไรสักอย่าง Help Begin mission ไปเลย เน้นแต่งเอง เธอดูหน้าฉันสัสๆ feel แบบฮาร์ลีควีนอะไรยะ ฮาร์ลีควีนไหวชิว ไหวชิวเก็บของได้ อันนี้ชิโร่บอกว่า เอ้ย อะไรที่มีแสงเนี่ยเก็บได้นะเธอจ๋าอะไรเงี้ย มาฉัน pray ก่อนเลย The ability training will unlocks โอเค ช่างมันเถอะ มันไม่มีอยู่แล้วนี่ Make offer make an offer อ๋อ make an offer ก็คือไอ้นั่นใช่ไหม Boon เช็ค DLC จริงๆถ้าเราเช็คไปแล้วเนี่ยเราก็เรียบร้อย DLC นะคะ ขอบคุณ AA ด้วยนะคะ มาเต็มทุกอย่าง ไม่แผ่วอยากพี่ขอลอง มา ลองสิ
ちゃんと鍛錬を積んでおけや。
มีเสียงใครก็ไม่รู้ด้วย ตามหาของแป๊บ อุ้ย เทค อีน้อง อีน้องโดนแน่ เอ้ย เรา finish มันได้เลยนะเนี่ย ว่าเรายังไม่คุ้นชินนะ ด้วยความที่ว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่ามันสามารถเดินออกไปได้เลย แต่ว่าก็อยากลองว่ะ แต่ก็ยังเล่นไม่เป็นไง เฮ้ย อีน้องมาแล้วนี่ เฮ้ย โอ้ย ไม่โดน สรุปรอดปะเนี่ย โอ้ย อีเด็กดอก ไม่ได้ว่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ แรง 3 2เฮ้ย ขี้หมด ขี้หมด เฮ้ย เฮ้ย ไอ้มันต้องกดกันนี่ เมื่อกี้ฉันล้มอ่ะ เฮ้ย บอสตีไม่โดน วัวตัวเดียวสู้เจสซี่ไม่ได้หรอกจริง ไม่ค่อยอยากจะสู้อีกรอบเท่าไหร่วะ เพราะว่ายังไม่เซียน หนีก่อน เดี๋ยวเราไปต่อสู้เซียนๆแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ ไม่งั้นวันนี้เราไม่ได้ไปไหนแน่นอน มาแล้วตาย100ตายหนึ่งจ้า ตายหนึ่งจ้า เอาอะไรไป100ก่อนโอ้ยอย่าลูกอย่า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 โอ้โห เสียวขาเลย ช็อตเมื่อกี้เสียวขาเลยค่ะ เปิดประตูก่อนนะคะ shortcut ค่ะ shortcut จริงๆเกมนี้นี่แบบว่าเล่นแบบเซกิโร่ไม่ได้เลยนะเนี่ย แบบที่แบบตีไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้ว่ะ
気力は瞬時に充実す。
มันตีไปเรื่อยๆไม่ได้อ่ะ มันต้องรอจังหวะด้วยอ่ะเหลือจะเชื่อ มันมีอีโนมี่นะคะผมจำได้
尽きた気を斬新にて満たせば
อีโนมี่ คือถ้าเราเจออีน้องแล้วไงต่อ อ๋อ เราสามารถลุกได้ใช่ปะ อุ้ย พี่น้อง เฮ้ย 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 อู้แรงจังอะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ขยับเลย ยังแบบว่า ยังไม่ได้ว่ะ นี่ มันรู้สึกมันเหมือนมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากจนแบบว่า ไม่รู้จะเล่นยังไงวะ มันมีกันด้วยนี่ ยังไง โอ้ยตายห่า โอ้ย โอ้ยทำไมมันแรงจังวะ300แม่งสีสัตว์ โอ้ มันเป็นเหมือนบอสกันประตูอะ เฮ้ยอย่าพึ่งดิกินยาก่อน ตีไม่โดนมีเด็กเหี้ย เฮ้ยอุ้ยมึงท่าไหนก็200เหรอไอเวรเอ้ยมึงก็ต้องมีท่าให้ตีเบาบ้างดิวะ โอ้ยแม่มึงเซ่ ตีเบาแล้ว200ไอ้เหี้ยปกติตี300ค่ะ หรือจะซื่ออะ ตายเหอะไอสัตว์ มึงอะ โอ้โหเลือดกูหมดเลย เลือดผมหมดตัวแล้วอะ เวลามอนหลอดเขียวหมดมันจะเหนื่อยเราตีฟรีพอหายแล้วมันจะสร้างบอร์ดดำๆต้องสังเกตดีๆได้ ได้เลยได้เลย ผมจำได้ว่ามันจะมีตรงนี้ที่สิ่งที่เรียกว่า save เลย มาถึงแค่นี้นี่แหละค่ะ มาถึงแค่นี้นี่แหละเชียร์แม่งเท่ว่ะไอ้เหี้ยแม่งเกมนี้แม่งเท่นะเว้ย ถ้าไม่ติดที่ท้ออ่ะก็เท่จัดอ่ะ อุ้ย แม่งเท่ว่ะไอสัตว์โอ้ตาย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 อันนี้ตายตายโหพี่โหพี่หนูกินเลือดก่อน อุ้ยโห400เลยเหรอวะ แม่งเลยโคตรแรง โคตรแบบโคตรแรงอ่ะ ยังอีกเหรอ มึงเลือดมึงแค่ขีดเดียวขีดปากกาขีดเดียว 0.5 มั้งเมื่อกี้ วันนี้ก็คือหนักกับไอ้นี่แล้วเนี่ย สู้กับไอ้เวเนี่ย แม่งเอ้ย มันจะมีไอ้ธนูเด็กเวนั่นด้วยที่มันแบบว่ามันจะยิงเราอ่ะฉันจำได้ มานี่ดิ มานี่สิ เฮ้ยอย่าหลบดิวะ เฮ้ยมันหลบเฮ้ยมันหลบ โอ้โหโอ้โหเนี่ยโอ้โห จะตาย มึงไอสัตว์เอ้ย กำหมัดกับพวกมึงมากเลยนะ ว้าวอันนี้ shortcut มา มันเรียก shortcut ไหมล่ะแต่ว่าก็เตะอันนี้ลงได้อะนะเผื่อจะมา สู้กับ น้องอันนี้คือลงไปข้างล่างนะคะ เอ๊ะ แสดงว่ายัง มีทางอื่นที่ต้องมา ว้ายตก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  โอ้ย มี shortcut เหรอไม่รู้เรียก shortcut หรือเปล่า ต้องฝึกฝีมือกับน้องอ่ะเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวที่เชื่อ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหมึงไอเด็กเหี้ย โอ้ กูตายกูตายแม่งโดนโคตรแรงเลย โดน3 ทีตายห่าละโอ้เหลือจะเชื่อว่ะ อีน้องนี่ แล้วทำไงต่อดีเนี่ย ไม่ค่อยถนัดเฮ้ย มันจะมีตัวแดงเราต้องกด R R2O เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้เด็กเหี้ยมึง โอ้ไอ เหี้ยไอลูกเหี้ย ไอเวน เด็กเด็กเด็กเปรตไอ ควาย เหลือนิดเดียวก็ไม่ให้กู เฮ้ย แม่งเอ้ยมึงมีท่านี้ด้วยเหรอวะ มีท่านี้ด้วยเหรอวะ เอ้ยเจ็บอ่ะรอบนี้เจ็บมากอ่ะ ต้องใช้ไอ้นี่ไปก่อน จะตีสองรอบแล้วมันเฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์ไอ มึงไอ 1 2 1โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าครับพี่อย่าครับพี่ยกเท้ามันช้าครับ ยกเท้ามันช้าครับพี่ พี่ใช้ท่ายกเท้าตลอดไม่ได้นะคะผม นี่น้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ เออทำได้ปะเชี่ย นี่มาแล้วน้องเขียวน้องเขียว เอ้ยธนูมันน้อยเฉยธนูใช้ต่อรอบมันน้อยถูกไหมฮะ โอเค นี่ shortcut เย้ ไอเวนโอ้ยกูเมื่อยเว้ยยังไม่ save ได้ไหม เดี๋ยวมอนมันจะรี เกี่ยวปะ อ่ะเดี๋ยวไป รีเอาเลือดก่อน เลือดก็มี limit เหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นอยู่ เรามี up skill ได้ด้วยนี่ เพราะว่าเราใช้มา ระดับหนึ่งแล้วอะ เลือดฟรี3อันตอนนี้ไป up skill ก่อน เนี่ย ซามูไรทอนฟ้าซามูไร อันนี้เป็น type เฉยๆแล้วก็หมายถึงเรามาทางนี้แล้วเราสามารถที่จะ up ไปต่อได้ อธิบายนิดนึงได้เลยวงรอบๆคือตามอาวุธอันนี้เนี่ย รอบนี้ อาวุธ นินจา วง4อันคือซามูไรโยไคนินจาองเนียว เป็น skill เสริมองเนียว magic จิซิ่งนินจาซามูไรซามูไรจะเกี่ยวกับอาวุธตีใกล้ทั้ง11แบบไป up ในซามูไรก่อน Hello welcome นี่มาละจริงๆแล้วถ้าเล่นเป็น high ก็ดูน่าสนใจนี่อันนี้ก็คือถ้ากด flush ได้แบบ perfect ใช่ไหมถ้ากด flush ได้ก็คือคืนเต็มเลยอ๋อ โอเคถ้าแนะนำนี้ก็ตามนี้ก่อน เอาขวาก่อนแล้วค่อยว่ากันเพราะว่าขวาเนี่ยคือแบบว่า basic ใช่ไหมที่แบบต้องมีโอเค ได้เห็นอยู่ว่ามีบางอันที่แบบว่าติดแดง ว่าต้องผ่านนู่นนี่นั่นก่อนถึงจะปลดได้ อันนี้ทอนฟาน่าจะเหมือนกันได้เลย high mid แล้วก็ low แล้วก็ขวานี่ดูเป็นท่าเหรอ L อู้มีท่าด้วยเหรอ L1 สี่เหลี่ยมนี้แล้วจะเล่นสายไหนอ๋อได้เลยได้เลยได้เลย น่าจะใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะรู้ว่าจะเล่นสายไหนอ่ะ skill point จะได้จากการใช้อาวุธนั้นซ้ำๆตามที่คิดเลย ตามที่คิดเลยว่าแล้วต้องเป็นแบบว่าแนวแบบใช้อาวุธนี้ซ้ำๆถ้าอยากเล่นอาวุธอื่นก็ไปเริ่มต้นใช้อาวุธอื่นใช้ได้ด้วยอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เท่วะท่าเมื่อกี้ เฮ้ยแม่งท่าเท่ว่ะอุ้ยท่าอะไรนะผมกดสามเหลี่ยมไปเฉยแล้วก็แบบ โดนหลัง เฮ้ยมันยังเห็นอีกเหรอไอ้หอกเวนนั่นน่ะมึงถามจริง ผมถามจริง ไอเด็กเวนเอ้ย มึงนี่มัน <laughs> ไอสัตว์ ไอเหี้ยมัน2-1อ่ะมันขี้โกงอ่ะ ทำไมไม่2-1ผมชนะไปแล้วนะขนาดใช้ธนูยิงมันยังหันมาเลย อีชั่ว มาขอลองเทสหน่อยนะคะว่า ได้รู้เรื่องกับเกมนี้ขึ้นบ้างหรือยังนะถ้าเป็น น้องตัวนี้นะ น้องกระทิง สุดหล่อของพี่ โอ้ยแรงจัง มันจะวิ่งชนนะดิ เอ๊ะ เออ สรุปเมื่อกี้ใช้อะไรได้หรือเปล่า อุ้ย โอ้ โอ้ เป็นไง อุ้ย เฮ้ยเพิ่งเห็นไอ้ดำๆตรงเนี้ยเชี่ยตายนะเนี่ย เอ้ยมึงไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยวิ่งทำเล่า อย่าไปเลยหนึ่ง เม้มแหละ บางทีมันติดเหมือนกับว่า เนี่ยมันมีไอ้ ออร่าดำๆเนี่ยแล้วเราอ่ะชอบลืมตลอดเลยอุ้ย what โอ้กดไม่ทันฮะอันนี้ <laughs> ไอเด็กเหี้ย โอ้ฟาด โอ้ มันไม่ใช่ท่าตีหรอเมื่อกี้ มันกิ้งมามันไม่ใช่ท่าตีหรอต้องกดแบบ R2O รัวๆหรอฟ้าเมื่อกี้ อุ้ย อ๋อมีท่าคว้างนี้ด้วยเหรอคะ เฮ้ยไอเด็กเหี้ย โอ้ชนสองรอบเลย โอ้ยทำไมกันวะ เออเต็มแรง หนึ่ง หนึ่ง อืม อืม แต่ไม่งงหรอก <laughs> เพราะว่าคิดเอาไว้อยู่แล้วไม่น่าโดน อีน้องวิ่งอีน้องวิ่ง วิ่งอีกวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโหมึงเหี้ยเกินมึงเหี้ยเกินกูไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้นเลยมึงชาร์จแล้ววิ่งเลยเร็วมากเพียวอ่ะโอ้ย ไปจบ อาทิตย์ก่อนไปขุดแร่อ๋อไปขุดร็อกแมน 1-6 เอ้ยสรุปแล้วนะคะกับบอสตัวนี้ก็คือยัง เหมือนมันจะต้องใช้เวลาในการว้ายเดี๋ยวไปเก็บไอ้นั่นก่อน ไปเก็บไอ้นั่นก่อนถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมารอบหน้าแล้วเราจะลืมนะ เราจะลืมว่าเรามีให้เก็บนะมันแบบว่าพัน พัน 2,000ก็เอา เรายึดคติโซเท่าไหร่ก็คือสำคัญหมดนะคะ เยี่ยมเก็บไปแล้วครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน อีกรอบเหรอโอ้ยพอแล้วเหนื่อยละ เหนื่อยละเหนื่อยละ ดูมีแววอยู่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าถ้าเราเริ่มเกมเนี้ยเดี๋ยวจะมาตีไอตัวนี้อีก สักแบบว่าสัก10 ศพ เนี่ยเราจะยื้อเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะเรามี challenge เรามี challenge เราก็ต้องทำอะไรให้มันแบบว่ากระชับ ตืดตืดตืดนิดนึงจะเสียเวลาเหมือนเดิมไม่ได้ ต้องศึกษาท่าให้ดี ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณสำหรับเกมนี้ด้วยที่แนะนำมา แล้วก็ขอบคุณที่วันนี้อยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอาบี้จะย้ายไปอัวหัวส่งแล้วสำหรับใครที่กำลังแบบว่ากำลังจะหลับเลย ก็ขอให้หลับฝันดีนะคะ เจอกันนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้อาบี้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะคะ รายละเอียดอื่นๆอยู่ด้านล่างเลยนะ